ปีนี้หนึ่งในแนวโน้มที่มาแรงในระดับโลกก็น่าจะเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซี สินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า ในสกุลเงินที่เป็นที่รู้จักกันอย่างมากและพูดถึงกันอย่างมากนะคะก็คือ บิตคอยน์ ค่ะว่าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนแต่ถ้าพูดถึงทั้งคริปโตเคอเรนซีและบิตคอยน์หลายๆท่านก็อาจจะยังมีข้อสงสัยว่าถือว่าเป็นเงินหรือไม่มีความเป็นฟองสบู่เกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรเกี่ยวข้องกับการต้มตุ๋นมากน้อยแค่ไหนและควรที่จะมีกลไกของภาครัฐเข้าไปกำกับอย่างไร ขณะนี้ถ้าพูดถึงกฎหมายในแต่ละประเทศธนาคารกลางของแต่ละประเทศก็มีบทบาทที่แตกต่างกันออกไปนะคะเกี่ยวกับการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีและที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คือบิตคอยน์นี่แหละค่ะวันนี้ดิฉันเชิญดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ และผู้เชี่ยวชาญเรื่องบิตคอยน์อาจารย์พิริยะสัมพันธารักษ์เพื่อขอให้ไขข้อข้องใจในแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับบิตคอยน์ โดยเฉพาะคำถามที่ว่าแล้วบิตคอยน์ มี คุณสมบัติมีลักษณะเป็นเหมือนเงินหรือไม่ติดตามจากการพูดคุยของทั้งสองท่านค่ะ
วิชาการด้านเศรษฐศาสตร์นะครับบิตคอยน์ไม่ใช่เงินในความหมายเศรษฐศาสตร์นะครับเงินทางเศรษฐศาสตร์มีสามองค์ประกอบก็คือ หนึ่งต้องเป็นหน่วยในทางบัญชีว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นหน่วยตัวนี้ได้ดีแปลว่าราคามันต้องมีเสถียรภาพพอสมควรนะครับบิตคอยน์แล้วก็สารพัดคริปโตมันแกว่งจนมันเป็นหน่วยทางบัญชีว่าไก่ตัวหนึ่งราคากี่บาทเนี่ยมันจะแต่ละวันมันเพี้ยนกันไปเยอะมากนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนคือถ้าคิดถึงเงินสดเอาเงินสดไปจ่ายเงิน จ่ายเงินไปเราได้ไก่มาใช่ไหมครับนั่นคือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแต่ว่าเงินอย่างบิตคอยน์นะครับที่เรียกกันว่าเป็นเงินเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ตัวนี้ได้ไม่ดีอีกเช่นเดียวกันนะครับตัวที่สองก็คือถ้าเป็นบิตคอยน์เนี่ยมันใช้เวลาในการตรวจนะครับว่าเงินเงินซึ่งเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ไม่ถูกใช้ซ้ำมันใช้เวลานานเกินไปนะครับซึ่งก็ทำให้มันไม่ practical ก็ต้องไปยืนรอกันแน่นอนว่าอนาคตเนี่ยส่วนนี้จะดีขึ้นจะเก่งขึ้นนะครับจากการพัฒนาต่อไปแล้วก็ตัวที่สามถ้าเป็นเงินที่ดีนะครับมันจะต้องมีลักษณะเป็นตัวนิรนามนะครับเป็นตัวนิรนาม cash นิรนามแต่ว่า บิตคอยน์ นะครับ อย่างน้อยใน original version เนี่ยไม่ได้เป็นตัวนิรนามก็คือสุดท้ายข้อมูลมันถูกเก็บในบล็อกเชน แล้วอยู่ในบล็อกเชนมันก็คือข้อมูลซึ่งโดยหลักการแล้วลบไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็สามารถไปตรวจสอบได้มันก็มีหลายเจ้านะครับที่พยายามทำให้มันมีความเป็นนิรนามเพิ่มขึ้นโดยใช้เทคนิคต่างๆนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นเป็นตัวที่น่าสนใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับมันก็จะเกิด เรียกว่าแลกได้แลกเสียถ้าจะให้มีความเป็นนิรนามเพิ่มขึ้นก็แปลว่าต้องยอมรับกับอะไรสารพัดเรื่องเลยเช่นเอาไปฟอกเงินได้นะครับเอาไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมในมุมประเด็นแรกที่ผมอยากสื่อก็คือบิตคอยน์นะครับถ้าจะเป็นเงินนะครับก็คงเป็นเงินของประเทศที่เรียกได้ว่าการเงินอ่อนแอมากๆเป็นเงินอย่างเงินเวเนซุเอลาอย่างเงี้ยครับซึ่งเงินมันผันผวนเหลือเกินนะครับ
บิตคอยน์เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นอาจจะจะเรียกว่าเป็น product ก็ได้นะฮะของกลุ่มคนที่เชื่อในหลักเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่าเป็น Austrian Economy นะครับอาจจะเป็นหลักเศรษฐศาสตร์ที่ไม่ได้แพร่หลายมากนักแต่ในหลักเศรษฐศาสตร์แบบนี้เนี่ยเราพิจารณาว่าจริงๆแล้วไม่มีมนุษย์คนใดในโลกนี้ที่จะมีสิทธิอำนาจเหนือใครที่จะกำหนดว่าอะไรเป็นเงินหรือไม่ใช่เงิน นะครับในความเป็นจริงแล้วสินค้าทุกประเภทสามารถเป็นเงินได้ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการยอมรับและต้องการใช้มันเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้และนั่นคือสิ่งที่อธิบายถึงวิวัฒนาการของเงิน ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันใครที่ฟังผมเรื่อยๆจะเห็นผมเล่าถึงเอ่อเรียกว่าเหมือนเล่านิทานแล้วกันนะฮะพูดถึงประวัติศาสตร์การเงินตั้งแต่หอยเบี้ยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรทำไมทองคำถึงสามารถเป็นเงินได้นะฮะทำไมข้าวหรือเกลือหรือแม้กระทั่งวัวสามารถเป็นเงินได้ในช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาเรียกว่าการยอมรับจากนักวิชาการหรือการยอมรับจากรัฐบาลแต่อย่างใดแต่คนสามารถใช้มันเป็นเงินและสามารถที่จะสร้างระบบเศรษฐกิจขึ้นมารอบๆเงินเหล่านั้นได้ จริงๆแล้ว บิตคอยน์ เราสามารถตรวจสอบเรื่องอย่างที่ว่าเมื่อกี้คือเรื่อง double spend นะป้องกันการใช้เงินซ้ำในการตรวจสอบไม่ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีเดียวครับนะใน wallet เราจะทำการตรวจสอบธุรกรรมก่อนที่เราจะใช้เนี่ยก่อนที่จะประกาศออกไปอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราต้องรอสิบนาทีเนี่ยคือเรารอเพื่อสร้างให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า finality ในธุรกรรม หรือว่าทำให้ธุรกรรมมีความสิ้นสุดโดยสมบูรณ์ เมื่อเราเทียบกับระบบการเงินในปัจจุบันระบบการเงินในปัจจุบันเนี่ยกว่าที่ธุรกรรมจะมีความสิ้นสุดโดยสมบูรณ์เนี่ยใช้เวลานานมากนะครับการที่เราโอนเงินข้ามผ่านธนาคารเนี่ยเงินยังสามารถถูกดึงคืนได้สามารถถูกอายัดได้การใช้งานบัตรเครดิตเนี่ย finality ใช้เวลากว่าเก้าสิบวัน กว่าที่ผู้ที่รับเงินจะสามารถมั่นใจได้ว่าเงินนี้จะไม่สามารถถูก charge back ได้สิ่งเหล่านี้คือ finality นะฮะ finality ของ Bitcoin เนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเพราะว่าภายในเวลาสิบนาที เราสามารถ achieve finality ของเงินปริมาณเท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมี Bitcoin ผมไม่มีวิธีไหนเลยที่จะสามารถส่งเงินอาจจะเป็นหมื่นล้าน ดอลลาร์นะฮะข้ามผ่านซีกโลกไปได้แล้วได้รับ finality ของธุรกรรมนั้นที่ไม่สามารถมีใครดึงคืนหรือแก้ไขย้อนหลังได้เนี่ยเรียกว่า settle กันเรียบร้อยเหมือน interbank settlement ภายในเวลาสิบนาทีนะฮะอันนี้มันน่าทึ่งมากๆ
ขณะที่มูลค่าของบิตคอยน์ณเวลานี้สูงกว่าที่เคยซื้อขายกันก่อนหน้านี้หลายเท่าตัวอย่างมากนะคะทำให้เกิดกระแสกังวลว่ามูลค่าของบิตคอยน์มาจากการมโนหรือว่าคิดกันไปเองหรือว่ามูลค่าที่แท้จริงอยู่ที่ไหนแล้วจะทำให้เกิดปัญหาฟองสบู่รวมถึงการเก็งกำไรตามมาหรือไม่ทั้งสองท่านแลกเปลี่ยนกันในมุมมองเรื่องนี้ค่ะ
คุณปิริยะพูดเมื่อสักครู่ก็คือมันเป็นตัวเก็บมูลค่าแล้วก็บอกว่าดูยาวๆนี่มันขาขึ้นบิตคอยน์มันเพิ่งกี่ปีเองนะครับมันไม่กี่ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้คนที่สนใจตื่นตัวกันมันก็ขาขึ้นได้ในอดีตนะครับสิ่งที่เรียกว่าฟองสบู่จำนวนมากมายเลยมันเคยอยู่ในขาขึ้นมานานๆทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิปนะครับในเนเธอร์แลนด์นะครับหรือเอาราคาบ้านเลยนะครับซึ่งมีมูลค่าจริงๆเลยบ้านคืออยู่ได้ใช่ไหมครับบ้านคืออยู่ได้ทองนะครับซึ่งก็เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นเงินแบบหนึ่งนะครับก็มีคุณสมบัติเป็นเงินดีบ้างไม่ดีบ้างแต่อย่างน้อยทองเอาไปทำเป็นเครื่องประดับได้นะครับส่วนบิตคอยน์นั้นคืออากาศธาตุเลยลองดูนะครับว่าราคาบ้านในอเมริกาก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับในปี
หัวทิวลิป
สองพันแปด นะครับ คนก็เชื่อกันว่าราคาบ้านมีแต่ขาขึ้นไม่มีขาลด แล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อมันเป็นขาลงนะครับมันก็ collapse มันก็พังทลายทั้งหมด
คือว่าในเรื่องของฟองสบู่เนี่ยนะฮะฟองสบู่มีอยู่แต่ว่าฟองสบู่คืออะไร นะครับฟองสบู่คืออะไรผมมองว่าฟองสบู่เนี่ยเป็น reaction ธรรมชาติของมนุษย์เท่านั้นเองเวลาที่เราเห็นอะไรราคาขึ้นแรงๆเนี่ยเราก็จะกระโดดเข้าไปแล้วก็ไปซื้อ นะฮะราคาบิตคอยน์ที่มีความผันผวนรุนแรงเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเราเถียงไม่ได้ว่ามันมาจาก speculative demand นะครับ แต่ บิตคอยน์ ก็มี real demand อยู่ของคนที่ต้องการใช้มันอย่างแท้จริงนะฮะแล้วเราก็จะได้เห็นว่าทุกๆครั้งที่มันระเบิดระเบิดฟองสบู่บิตคอยน์เนี่ยระเบิดมาแล้วก็สี่ครั้งนะฮะเรียกว่าทุกครั้งที่มันระเบิดเนี่ยมันระเบิดสูงขึ้นเรื่อยๆแต่อันนี้ก็อาจจะเป็นเทรนด์ระยะสั้นที่เพิ่งใช้เวลามาแค่สิบสามปีก็ต้องบอกว่าต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
นี่คัดมาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะและพรุ่งนี้จะมีเรื่องของมาตรการควบคุมกำกับบิตคอยน์ควรจะเกิดขึ้นอย่างไรรวมถึงมาตรการภาษีด้วยนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะรับฟังกันแบบเต็มๆเข้าไปดูกันได้ที่เพจทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ทาง Facebook และทาง YouTube ด้วยนะคะ